อ้าวพี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกคือเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้ก็หลังจากเอาเลขเอาเบอร์แล้วครับ ค่ำมาแลงมาพี่น้องหาแนวอยู่แนวกินซั่นเด้ มาเบิ่งครับพี่น้อง ว้าย พ่อเหียนพากันเอาหยัง
โอ้ย พ่อปลาบืนมา ตัวนึงสะดอกไว้บอกออกก่อน
ปลาหยังล่ะพ่อเหียน
ปลาดุกปะ
เห็นตัวมันบ่ เห็นตัวมันบ่พ่อเหียน
เห็นอยู่หั่นต้องกันน่ะ ออกก่อนด้วย
เตี้ย เอาสอน ห้วย น้ำมันไหม
น้ำหลายอยู่ แต่ว่าสอน
สอนมันนี่
กวนมันหนี กวนมันเลียนหนี
สอนเอาหัวกับปูน้ำมันแล้วฮะ มีปูว่าลงลึก
โอ้ โอ้ โอ้
ได้ยังไง
ตัวนึง นี่ตัวนึง
ใช่ล่ะ
นี่ โอ้ สองตัว เนี่ย
ใช่ล่ะพ่อเหียน
สามตัว
ปูติ
โอ้
ใช่ล่ะ
เนี่ย หนึ่ง สอง เนี่ย เนี่ย เนี่ย
แม่นปูน้อยพี่น้องไปดอง
ปูน้อย
ไปดองนะ ใช่แล้วมันก็พ่อเหียน พ่อเหียน แฟนมึงนี่ ได้อีกแต่ละพี่น้อง แม่นมีปู มีปูน้อย ปูใหญ่ มีหมดเลย
ใส่ ใส่
เวลาปูเจ็บใส่ ใส่ ใส่เฮา
ใส่ ใส่
เห็นปลาคอลงนี่ติ
นี่ละ
ปลาคอปลาดุกก็
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกบ้านนี่มันบืนมาดิ ฝนตกเนาะ
สอน
ไปไล่ทางป่าหญ้าพุ่น
แล้วพี่ แล้วพี่
ไล่นะขอบป่าหญ้าจังหลาย
มา ไล่ให้
ตำๆ มาปูเนาะ มาปูตำๆ นั่นไหลออกไป
สอนไปบางอื่นนั่น สอนไปบางเดียว
เออ สิดูที่มาทางนี้
มันแล่นมาทีละปลา
แล่นมา นั่นน่ะ
ป่าหญ้าที่มันแล่นมาหิวหั่น
ไปทางไหนก่อน
เปียกด้วย
ขาเก่งกู
เปียกก็ยังดอก เปียกก็ยังดอก
ไม่แห้งดอก
ก่อนเข้าไปในร้านได้ปูหลายเนี่ย เอาปูไปแต่
อัน
เอาปูไปคั่วตัว
คั่วตัว
ตักเลิก ตักเลิก
โอ้ย
ไปแล้ว มันว่ากัน โอ้ โอ้ สองตัว สามตัว
ได้อีกทีละ
ได้อีก ปูน้อย ปูน้อย
ปูน้อยติ โอ้ มื้อนี้คือหมา
อยากคุยปะกันนี่
เอาใส่ ใส่
มื้อนั้นสอนประมาณวะ เก็บใส่ในไฟสี
โอ้ ปูน้อยสามตัว ก็แต่กับตำบักหุ่งแซ่บแต่ฮะนี่
นี่แหละถ้าฝนตกหน่อยเนาะ
เออ
อากาศฝนตกที่สุด สุดยอดเลยแหละ
กับตำบักหุ่งบาด
ได้ตัวใหญ่ๆ ให้มันจับเด้อ มันเป็นผู้สอน
เดี๋ยว บ่สอนแม่งทุกครู
เข้าไปในแก่ เข้าไปในแก่ ถอยขึ้นมา
ไป ไป หาอยู่
บัก
เออ ยังวะ ปลาสิ
บักโบดก็ลองสอน บักโบดสอนได้บ่คน
สอนมันกันนะ เปลี่ยนกันกันนะ
เปลี่ยนกันเด้อ กัน เอาเพื่อจะได้หลายกัน แข่งกันเลย
มัน
เพื่อจะได้ปูหลายกัน
โอ้ น้ำผุดอีดี นี่บ่
ห้อยน้ำ
นี่บ่ล่ะ เฮ้ยโล
นั่น เห็นบ่นี่
โอ้ ได้อีกตัวเหรอ ได้อีก ได้อีก ได้อีกอุ้ย
ใช่ล่ะ
นี่ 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 นี่
โอ้ ได้ปูดิที่โดน เอา
ต้นมันแท้
อันยังเอาพี่ ไล่ไปหาพี่
ไล่มาพี่ล่ะ ไล่มาทางนี้ ไล่มาทางนี้ ไอ้บดสอนไล่มานี่กันน่ะ
เอา บดสวนไหนแล้วสวนแห้ง สวนนั้นเขาป้าหยา กินเลยพี่ ได้บ่ปู
บ่
สิทิม บอกว่ามาสอนอ้องสู่บ่ออกบ่ได้บ่ สอนบ่สู่บ่ได้เลยสู่อ้ายบ่ได้บ่ บักโบดมีแต่กินอย่างเดียวเนาะ
นี่
พูดว่าเนี่ย
อุ้ยบักบดแม่เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
ไปสีสอนมันก็ได้ดอก ไปสีไปสอนกับปูอยู่บ่นั่นนะ
บ่ได้หยังแม่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้ตัวนึงอยู่
ใช่ล่ะ
นี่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 
เดี๋ยวไปหันละ
นี่
ออกไป เปิดเอง
ไปเอาไปไปไป
สอนเอา
โอ้ยลงกับมาลงไก่มือกล้องนี่ล่ะมองลงอื่นลงกับบ่อึด
เก่งกับกูเพื่อเก่งกว่ากัน
น้ำคือบวกนี่ขึ้นหน่อยๆนึงว่ะ
ใจว่าป่าบ่เห็นเลย
สอนบ่ถูก
เดี๋ยวมันมา มึงอย่าบอก ฟังเหยียบน้ำ
เอาบทสอนเลยพดสอนก่อนเลย
ลุกไปไม่ออกสี
พูดอยู่ทางมือโอ้ทางผมนี่บ่ ไปสีสอนตาก่อนไปสี
บ่ผู้สอนเป็นบ่ได้กันนะ
ไม่บอกว่ากันก้าวหรอก
โอ้ยอย่าบอก
แจ้งบ่
ไปใส่แบบนี้
ว่าไปทางพุ่นละป่าไผ่ไปทางพุ่นละ
มามามา
เหยียบหาก็ได้ตัว
โอ้ดีดีเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเอาละมา
ใช่ล่ะใช่ล่ะใช่ล่ะ
บุบแม่ลูก
นั่นป่านั่นป่าคุบละคุบ
แม่นป่าบ่
เร็วๆนั่นนั่น
ป่าป่าอีหลีบ่
เร็วเร็วออกเร็ว
คุบไปแล้วมันสอนบ่ได้สอนบ่ได้คุบเลย
ญาติมันหนุ่ม
มันคุบไป
จับหางเอา
นี่นี่คุบ
จับหางก็จับตัวจับเลย
จับเอาจับเอา
เอาแม่เอาแม่
คุบเอาวิ่งคุบเอา
เอาหมวกคุบเอาจับเอาจับเอาเสียหรอก
โอ้ยมองอยู่โอ้ย เบิกให้
งมหางมหาเลยงมหาเลยว่ะ
เอาหมวกจับ
กลับเลยละกลับเลยนั่น
กำหางกำหาง
ป่าป่าอีหลีพี่น้อง
กำหัวมันคุบหัวมัน
อุ้ยตายตายตาย
เอาไว้คุบ
จับมันคุบคุบ
ว้าวว้าวว้าว ไอ้พี่มาเร็ว
ค่อยๆต้อม ไปใส่นอกบ้านนี่
แม่นป่าตัวเดียวแล้วสิบ่ได้เลยบัดนี้ มันบืนมาใส่หึงไฟสิ
มันดูว่าจะสามมันยังคล่อง
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่นบัดนี้ใช่ล่ะ
ตัวไงแท้
ปลาตัว
สามมันยังคล่องมันออกมา
ปลาดุกบ้านเลยตัวนี้มันปลาดุกเลี้ยงนี่ปลาดุกบ้านนี่
ตัวไงแท้
โอ้ปลาดุกบ้านของแท้เลี้ยงต่างๆเลยเนาะ โอ้ปลาดุกบ้านกับปลาดุกเลี้ยงบ่คือกันเนาะ
บ่
มันบืนมาแต่สาตี
เอาใส่คุกลาใส่คุก
สาวหัวหน้าพุ่นน่ะ
ตกขึ้นตกแห้ง
ได้มันออกอีกด้วยเหรอ
ผู้คนหาได้มันจับใส่คุกเองเลย
จับใส่
ไปสอนต่อสอนต่อสอนไปห้องนี่นะมันมีอีก
จับใส่เลย มันสิหลุดมือ
อันนี้เป็นอีเนาะ
ไปสอน
ไปสอนต่อล่ะสอนต่อ
ไปสอนต่อสอนต่อไปหา
สอนสวนบุรีให้ได้ไปอีกตัวนึง
มันมีครูมาตัว
กูครูแม่งครูพอกบักนี่นี่มึงอ่ะ มึงหาคุย
ห้ามคุยอย่าคุยนะพ่อสีจะคุยนะ
ตัวใหญ่เดี๋ยวแรงออมเฮาลาบเนาะแรงเนาะ
ลาบตัวปลาปลาดุกบ้าน
หลับไปมึงบ่
ลาบแรงกับออก
ที่ลาบ ลาบแซ่บลาบแซ่บที่ปลาดุกบ้านเผาอีดีตัวนั้น
เอ
อย่างนี้ลาบใส่
แมนซอยลาพุ่นไปทางพุ่นบืนนี่วะทางพุ่นละ
เอาปลาตัวลงไปกัน
ถือ ปลาอะไรมันคือก็
ปาด
มันบวกกันนะมันบวก
ตัวใหญ่ตัวเข้าไป
ไม่มองมีปลาบ่หัน เป็นแต่มีบ่บวกนั่นไปเบิ่งกันดู ตามหลักสอนนั่นละมันบืนบ้านนำกันหมดละปลากันมีแต่เดียว
เห็นเว้นหกเท่าไหร่เจี๊ย
เออ เออ ตาตาไว้พี่ตาก็พี่ตาละนี่บวกนี่ละ คือปลาดินเนาะแค่คือ ปลาดินเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไปจะลุก
นี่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 
โอ้ยกูปวดหัวกูกันเลยว่าท่าน
ตาตากัน
แม่งสิ
ค่อยๆเดี๋ยวลุกกาไว้
น้ำพี่
บ่มีน้ำบ่มีน้ำบ่มีน้ำ
เฮ้ยบักกี้เบ้า ชัวเทียบเอาน้ำบอกมึง
บอกดู บ่จักหญ้าจักเอา
เขาว่าเหยียบมันอีบ่
เออ
ให้ลูกเหยียบน้ำ
บ่มีน้ำเสียพอนี่
ลูกนั่นน่ะห้องไง
ลูกพ่อกูเนี่ย
นกหยังนกกระปูดตีนั่น
คุบ เดี๋ยวกูกดขาก่อน
นี่คนละโคตรแม่ง
เอา เออหมดป่าเนี่ยคุบฮึบฮึบโอ้ยมันเปียกปวดเลย
ว้ายติดแต่เหียนในน้ำนี่
โอ้
ยแห้งโพด พงตึกว่าเหียนแห้งโพดว่า
ป่าบอกคือป่าหน่อย
ปลาได้ตัวน้อยกินปลาขึ้นแล้วมัน
โอ้ยไงดอกตัวนี้ตัวน้อย
ตัวใหญ่บ่
บ่ต้องเขียนนี่ละบัดนี้
บ่ตัวหันตอนบ่
เออบ่
บืนมาที่ว่าปลา
ตัวนี้ปลาเถิกอยู่บ่นี่
แต่นี่บ่เดี๋ยวนี้
นี่บ่นะ
ลงหาซอย
บ่นี่
บ่ให้หาซอยรอด
ให้ลูกหาซอยปลาเคยหาปลา
ผู้เพิ่นเคยมาหาเนาะเพิ่น
ลงหาซอยมันขนาด
เตรียมแขนกูลูกค้านี่
ไข่
เบียดกูรอบมึง
โอ้
มันเหลือหลายตัวอยู่ติดมันมาหลายตัว
มันมีสองตัวละเบิ่งแน่ มันตัวนึงมันเดียวนะมันก็มีเห็นนะก็ขอป้านี่บ่
ก็ได้โตได้เนาะ
ได้อีกตัวนึงพอดีเลยว่ะ
เอาไปคุบ เร็ว
ตัวอะไร แต่ไม่เป็นไปได้ก็เศร้าเส้นตัวกัน
เป็นไงเป็นไงบ่เป็นไง
เอาซ้อนจะมากันนั่นอยู่หันนั่นฟังกัน
ฟังไหน
พุ่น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 
นั่นน่ะตัว
บ่รู้ทีนี่
บ่แม่นเงียงปลาดุกเหรอ
โอ้
นั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่
บ้าเอาจิมี่
นั่นแม่นั่นแม่ไปหัน
นี่ยามัน
นี่แม่มัน
นี่บ่
มันบุกอยู่เนี่ย
นี่มันอยู่นี่
อยู่หลังไอ้ออก
ลองสอนป้า
หลังเอาที่แม่น้องแม่หลังหลังเสือหลังอยู่ใส่ตั้ง
ปวดหัว
เฝ้าป่าอยู่ไหน
เออ
ลองสอนป้าเนี่ยก็บ่ต้องสอนเด้อ
เอาละ
โอ้ยเราเมียกูได้อีก
เมียกูได้